โอ้พนักงาน Lotus มีแต่คนสวยๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะตัวนี้ซื้อ2แถม1
อ๋อซื้อ2แถม1สวัสดีครับสวัสดีครับน้องพนักงานเซลล์มาเติมประจำเอา200ครับ95
โอเคค่ะ
เอา
95 200นะคะ
รถฟรีมายามใด200นี่เติมหลายสุดละ พายุเข้าครับพี่น้อง อำเภอวังยางนะครับ โอ้ฝนตกแห้งครับ ฝนตกมา2 มื้อนะครับพี่น้อง มาฮอดบ้านหนองสังครับพี่น้องฝนตกแห้งคักครับ โอ้ครับ ไปต่อครับพี่น้องไปอำเภอนาแกครับ พาพี่น้องเข้าเมืองครับมื้อนี้ ฮอดอำเภอนาแกแล้วครับพี่น้อง มาฮอดนาแกฝนหยุดครับพี่น้อง ฝนตกปล่อยๆ ตอนอยู่บ้านหนองสังเนี่ยโอ้ตกแห้งครับพี่น้อง อำเภอนาแกนะครับ พาพี่น้องไป Lotus ครับ ไปซื้อกับข้าวนะครับ ไปซื้ออาหารใส่ตู้เย็นไว้นะครับพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งผมสิมาเทื่อหนึ่งครับ โลตัสนาแกนะครับ ยังบ่ฮอดครับ ครับพี่น้องโลตัสนาแกนะครับ มาซื้อกับข้าวอาทิตย์ละเทื่อเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอาหารสดเนาะ อาหารสดไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ซื้อไก่ครับ ไก่ อันนี้น่องสะโพก83 บาท อยากได้เนื้ออบ เนื้อสะโพกแบ่งบ่มีนะครับพี่น้อง อ๋อตรงนี้เป็นอกไก่ อกไก่83 บาท อันนี้เป็นปีกกลางปีกกลางไก่162 บาท น่าสิได้ปีกกลางนะครับพี่น้อง สะโพกแยกชิ้นบ่มีครับ อันนี้เป็นสะโพกติดน่อง83 บาท เดี๋ยวเลาะเบิ่งข้างในอีกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อหมู อ๋อนี่ครับ ไก่มีสองตู้นะครับพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นไก่ครับ อ๋อนี่เป็น ปีกกลางกิโล อันนี้เป็นปีกกลางนะครับ ปีกกลางกิโลละ167 บาท อ๋อนี่เจอแล้วครับพี่น้อง เจอแล้วสะโพกไก่กิโลละ105 บาท เนี่ยผมมักซื้อประจำตัวนี้ครับ ได้สะโพกไก่ครับพี่น้อง สะโพกไก่ กิโลละ105 บาท ตรงนี้จะเป็น CP ปีกบน ปีกบน108 บาทครับ อ๋อนี่ตูดไก่ก็มีนะครับพี่น้อง ตูดไก่เอาไปเสียบไม้ย่างเนาะไม้ย่างขายนะครับ อ๋อบันท้ายเนาะ ภาษาไทยเป็นเอิ้นบันท้ายนะครับพี่น้อง บันท้ายกิโลละ99 บาทครับ เป็นตูดไก่นะครับ เดี๋ยวผมได้ตัวนี้แหละครับผมได้สะโพกไก่นะครับพี่น้อง สะโพกไก่กิโลละ105 บาท ได้สะโพกไก่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชั่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับตากล้องครับ ขอบคุณครับ ครับได้แล้วครับพี่น้อง จักบาทเนาะครับ
อันนี้142 บาท 50 ตังค์ครับลูกค้าครับ
อ๋อโอเคครับ 142 บาทผมมาซื้อประจำกับประมาณนี้แหละครับ100 กว่าบาทขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตากล้องนะครับพี่น้อง ขออนุญาตเป็น อ๋อตรงนี้จะเป็นร้าน อาหารทะเลนะครับพี่น้อง อาหารทะเลมีปลาหมึกเนาะ ปลาหมึกกิโลกรัมละ185 บาทนะครับ ปลาหมึกยักษ์ครับ จะเป็นกุ้งแปซิฟิกนะครับ กิโลละ299 บาทครับพี่น้อง มันแช่อยู่ในน้ำเนาะเดี๋ยวบ่เห็นครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนี่กุ้งแปซิฟิกนะ กิโลละ219 บาทนะครับ เป็นอาหารซุ้มอาหารทะเลครับพี่น้อง แต่ว่าผมได้ไก่แล้วครับวันนี้ ได้ไก่ละ142 บาทครับ ตรงนี้จะเป็นปลากระพงขาวนะครับน้องปลากระพงขาว169 บาทครับ โอ้มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆครับ ปลากระพงแดง เอาปลาทับทิมนะครับพี่น้อง ปลาทับทิมจัมโบ้ กิโลละ129 บาทครับ ปลาทับทิม บรรยากาศพี่น้องในโลตัสเดี๋ยวไปเบิ่งกาแฟอีกนะครับ ที่ผมซื้อประจำ นะครับ ที่ซื้อประจำก็มีทิชชู่เนาะ ทิชชู่กาแฟแล้วก็ไก่นี่นะครับ อันนี้เป็นสกอตเนาะ สกอตนี่ราคา
ช่องนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมติดตาม
อ๋อ
นี่เนาะ
ครับขอบคุณครับ
อ๋อครับครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกดติดตามแล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าพี่น้องเบิ่ง พอดีเมื่อกี้ รบกวนพนักงานเพิ่นเนาะครับพี่น้อง รบกวนพนักงานเพิ่น เป็นตากล้องให้นะครับ ก็เลยให้เพิ่น ติดตามช่องให้พร้อมนะครับ ตรงนี้จะเป็นสกอตเนาะสกอต90 บาทครับพี่น้อง เป็นทิชชู่สกอตนะครับ ที่ผมใส่ประจำนะครับพี่น้อง แล้วก็มีไก่ มื้อนี้สิมาซื้อกาแฟเนาะ กาแฟแล้วก็ทิชชู่ อ๋อนี่เจอแล้วครับกาแฟ กาแฟมอคโคน่า27 ซองนะครับ133 บาทครับพี่น้อง27 ซอง133 บาท กาแฟมอคโคน่านี่ผมกินตั้งแต่ ซองละ85 บาทครับพี่น้อง สีนี่ครับที่ผมกิน มอคโคน่าสีเขียว27 ซองนะครับ133 บาท ตรงนี้จะเป็นเนสกาแฟนะ เนสกาแฟ96 บาทนะครับ มื้อนี้มาในมื้อฝนตกครับ พี่น้องก็ บ่ค่อยออกจากบ้านนะฮะ บ่มีไผครับในโลตัส ตรงนี้จะเป็นมันฝรั่งเลนะครับ มันฝรั่งเล2 ชิ้น ราคา58 บาทครับพี่น้อง2 ชิ้น58 บาท เดี๋ยวผมเอามันฝรั่งเลนะครับพี่น้อง ครับก็ ฮะขออนุญาตถ่ายรูปครับ ครับโอ้พนักงาน Lotus มีแต่คนสวยๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่คะตัวนี้ซื้อสองแถมหนึ่ง
อ๋อซื้อ2แถม1อ๋อต้องกลับ
เอามาอีกอันหนึ่งค่ะ
อ๋อครับผมครับ ซื้อ2แถม1ครับ มันฝรั่งเลนะครับพี่น้องซื้อ2แถม1ครับพี่น้อง โอ้เจอแล้ว ได้แล้วครับมันฝรั่งเลนะครับพี่น้อง อ๋อซื้อ2แถม1 58 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
258 บาท 50 สตางค์ค่ะเบอร์สมาชิกนะคะ258 บาท 50 สตางค์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ทุเรียนก็มีครับพี่น้อง ทุเรียน149 บาทนะครับกิโลละโอ้ ทุเรียนหมอนทองครับพี่น้อง149 บาท149 บาทใน Lotus นะครับบ่ต้องไปฮอดสวนครับพี่น้อง มายามแรงครับพี่น้องมายามฝนมือฝนตกเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องกลับก่อนครับ ฝนตกแห้งครับพี่น้องวันนี้ แวะเติมน้ำมันครับ ถ่ายบรรยากาศอำเภอนาแกให้พี่น้องรับชมนะครับน้ำยามกลางคืนครับพี่น้อง ปั๊มเชล มาเติมประจำ พาพี่น้องแวะเติมน้ำมันก่อนครับ ปั๊มเชลโอ้พนักงานสวัสดีครับสวัสดีครับน้องพนักงานมีแต่คนสวยๆครับปั๊มเชลมาเติมประจำเอา200ครับ95
โอเคค่ะ95 โอเวอร์200นะคะ
เอา ครับเอาเยอะๆ <laughs> รถฟรีมายามใด200นี่เติมหลายสุดละ <laughs> ปกติเติมเทื่อละ100มันลิตรละจักบาทนะครับ95
ตอนนี้ 44.89 ค่ะลด5 บาทนะคะ ปกติ 49.89 ค่ะ
อ๋อลิตรละ 44.89 นะครับพี่น้อง
เป็นตัวพรีเมียมค่ะตัวนี้ ดีที่สุดค่ะ
ครับของ95เนาะ
95 V Power ค่ะ
ครับ
เลี้ยวกับมือหลัง
200 200ครับ
รอสักครู่นะคะ
ขอบคุณครับน้องครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ครับพี่น้องพาพี่น้องเมื่อก่อนครับ ได้ไก่เนาะครับพี่น้อง ได้ไก่ซื้อจาก Lotus นะครับ นี่เป็นบรรยากาศกลางคืนนะครับบรรยากาศกลางคืนของอำเภอนาแกครับพี่น้อง